สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมจะพามาชมการให้อาหารปลาทองด้วยหนอนแดงกันนะครับ ผมก็จะใช้เป็นหนอนแดงแช่แข็งแล้วก็ไปล้างทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวเอามาให้ปลากัน เจ้าปลาทองในตู้นี้จะชอบกินกันมากเลยนะครับ เทลงไปอย่างนี้เลย นะครับหนอนแดงก็จะเป็นอาหารโปรดของปลาทองในตู้นี้เลยนะครับ แต่ปกติก็จะให้อาหารเม็ดนะครับ แต่วันนี้สลับมาให้อาหารสดบ้าง แต่เป็นแบบหนอนแดงแช่แข็งนะครับ ในตู้นี้ก็จะมีทั้งเจ้าริวกินนะครับ หัวสิงปลาทองเกล็ดแก้ว แล้วก็มีตันโจอยู่ด้วยนะครับ เราก็ดูแล้วเพลินๆดีนะครับ น้องปลากินอาหารกันอย่างอร่อยเลย ผมก็จะถ่ายจนเขากินกันหมดแล้วกันนะครับ เพื่อนๆก็ดูไปเพลินๆ แล้วก็มีเสียงน้ำจากเครื่องกรองไหล เป็นเพลงประกอบไปแล้วกันนะครับ พอดีตั้งกล้องแล้วมองไม่เห็นทั้งตู้ก็จะมี บางตัวว่ายหลุดเฟรมไปบ้างนะครับ ตรงนี้ก็เหลือมุมๆนะฮะเขาก็พยายามเก็บกินกันจริงๆแป๊บเดียวนะครับถ้าจับเวลา ไม่ถึง5นาทีครับ
ไอติมของเอกพูดกับใครเนี่ย
โอเคครับตอนนี้ก็เหมือนจะเกือบหมดแล้วเหลือเป็นนิดๆหน่อยๆอยู่ไม่กี่ตัวนะครับ เป็นเศษๆอ๋อยังมีอยู่มุมๆตรงนี้นิดนึง สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะลองให้หนอนแดงเป็นอาหารก็สามารถไปซื้อได้นะครับเขาก็จะมีขายเป็นแบบแช่แข็งก็มีนะครับก็สามารถมาเก็บไว้ในช่องฟิตได้นะครับ เวลาจะใช้ก็นำออกมา แล้วก็สามารถให้น้องปลาได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับแล้วไว้พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ